ตรีเป็นโจทยื่นฟ้อง
เราปิดไฟหมดทั้งตึก
นายสนธิ ลิ้มทองกุลกรณีการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
เพื่อความปลอดภัย แล้วมันยิงในขณะที่สื่อมวลชนกำลังทำงาน
แล้วก็ขณะนี้นะครับ
พี่ขอโทษนะคะที่ฉนวนกาซาพี่ยังไม่ทำกันขนาดนี้เลย เนี่ยดูสิ
ลุกจากโต๊ะอะ
เห็นไหม
มันมีเรือเอี้ยมจุน วิ่งล่องแม่น้ำเจ้าพระยามา เราก็มีคนทำรายการเราออกรายการ ท่านผู้ชมรู้มาแม่งยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาใส่ห้องส่งเรา เข้าไปในห้องส่งเลยไอ้บาสนี่กระโดดตัวยาวเลยถ่ายทอดสดอยู่ ล้มลงเลยเนี่ยมันจะฆ่ากันทั้งชุดเลย เอ เอส ที วี ผมนึงบอกว่า เอ เอส ที วี ให้ระวังและท่านผู้ชมรู้ไหมเราไม่ได้ถอยนะเราก็สู้แม่งนะ พันธมิตรเพชรบุรีเนี่ยนักเลงสุดตัวของนักเลงเมืองเพชร รู้ว่าเราโดนยิงจากเรือเอี้ยมจุน หิ้ว เอ็ม สิบหก มาหาเรา ที่ฝั่งตรงข้าม ขึ้นไปบนดาดฟ้า ดาดฟ้าเลยนะ เรารอ พอเอี้ยมจุนมานะแม่งมีเสียงปืนมันยิงมานะมันมีไฟปุ๊บเขาก็ใส่ยิงสวนแม่งไปเลย ท่านผู้ชม มันไหม นี่ไม่เคยเล่าใครฟัง โคตรมันเลยต้องชมเชย นักเลงเมืองเพชรตัวจริง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าท่านผู้ชมไม่เคยรับรู้ พวกเสื้อแดงไม่เคยรับรู้ คุณบอกว่าคุณโดนพวกทหารภายใต้อภิสิทธิ์กับสุเทพเนี่ยฆ่าคุณอันนั้นเรื่องหนึ่ง แต่คุณไม่เคยรู้เลยว่าผมเนี่ยโดนรุมฆ่ามาขนาดไหน รุมฆ่ามาขนาดไหนจากเจ้านายพวกคุณเนี่ยทักษิณชินวัตร